ทีมข่าวประเด็นเด่นนะคะลงพื้นที่มาย่าน RCA อยู่กันที่ RCA Plaza ค่ะ ซึ่งมีการจัดงาน Grand Opening มิลินคลับ Bangkok ซึ่งสถานที่นี้นะคะเป็นสถานที่จัดแสดงโชว์ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ การเปิดตัวครั้งนี้จัดขึ้นที่ RCA Plaza บรรยากาศคึกคักไปด้วยสื่อมวลชนและแขกที่มาร่วมงานตั้งแต่ช่วงเย็น ทุกคนนำดอกไม้และของขวัญมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณมิลินพรหมนอก ผู้บริหารมิลินโชว์แบงคอกและคุณอทัยเทพธีรธาดา หรือคุณซูซี่ ซึ่งเป็น partner ก่อนที่จะมีการเปิดตัวโชว์มิลิน Bangkok International Variety Entertainment Show อย่างยิ่งใหญ่อลังการ และทำการแสดงโชว์สไตล์ Vintage Hollywood บนเวทีจากนักแสดงโชว์มืออาชีพ คุณมิลินกล่าวว่ามิลินคลับเป็นคลับที่มีความต้องการเป็นที่ยืนหนึ่ง เรื่องการแสดงโชว์ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก เน้นการแสดงหลากหลายรูปแบบ อาทิเชิงวัฒนธรรม ทุกการแสดงเน้นความสวยงามที่แตกต่างกันออกไป เป็นการลบภาพลักษณ์ที่อาจจะเข้าใจผิด คิดว่าเป็นธุรกิจที่นักแสดงขายเซ็ก อีกทั้งวางแผนที่จะมีการฝึกหัดนักแสดงหน้าใหม่เพิ่มเติม และพัฒนาศักยภาพการแสดงให้เท่าเทียมฮอลลีวูด โดยจะจัดแสดงที่ต่างประเทศ ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศแรก เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กลับมาดีอีกครั้ง ส่วนคุณหทัยเทพกล่าวว่านอกจากการแสดงที่สวยงามระดับโลกแล้ว ยังเน้นเรื่องอาหารที่ได้รับการยอมรับ และเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว จึงนำอาหารไทยฝีมือเชฟ ที่เป็นที่รู้จักเสิร์ฟเป็นมื้อดินเนอร์ให้แขกและนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมการแสดงด้วย
วันนี้เป็นการreopening ของเราอีกรอบหนึ่งนะคะของมิรินโชว์ค่ะ มิรินโชว์ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น Variety Entertainment แล้วค่ะเป็นความสนุกสนานสวยงาม แล้วก็โชว์วัฒนธรรมต่างๆ ค่ะของทั่วโลก ให้ติดต่อทาง line @mirinshow.com ได้เลยค่ะ
คุณมิลินเล็งเห็นถึงว่าอาหารไทยก็ควรจะไปถึงต่างประเทศด้วย เพราะว่าทุกคนต้องรู้จัก ประเทศไทยว่านอกจากว่าจะมีคนดีที่มีฝีมือแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ที่เทียบเท่ากับต่างประเทศได้เนี่ยยังมีอาหารไทยที่เป็นสุดยอด